เดาะบอลนะทำไมมันง่ายขนาดนี้เหมือนกับใช้มือไม่ยอมหล่นไม่ยอมหล่นดูหน้าคุณแชมป์ครับถึงขนาดอึ้งเลยทีเดียว
ไม่เล่นแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้สังเกตหน้าของโค้ชเฮงนะฮะ แกแอบก็ยิ้มยิ้มย่องเหมือนกับแอบดูถูกในแชมป์ยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ภารกิจนี้ไม่ผ่าน ภารกิจที่สอง แข่งเลี้ยงบอลถ้าแชมป์ พีระพลสามารถเลี้ยงบอลซิกแซกไปมาและกลับมาที่จุดเดิมได้ถือว่าผ่านถ้าพร้อมแล้วโชคดี
เกม อันที่สองนี่ก็จะเป็นการเกมเลี้ยงบอลนะครับ
ครับผม
คุณแชมป์จะต้องเลี้ยงไปตาม ทิศทางที่กำหนด
ครับ
แล้วก็มันจะมีอยู่สี่ลูกลูกที่หนึ่งลูกที่สองลูกที่สามที่สี่
ครับ
เคลื่อนเคลื่อนบอลจากอีกที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วเปลี่ยนบอลก็จะเป็นการใช้การ
ฮะ โอเค
control บอลการวิ่งไปกับบอลแล้วก็การทรงตัวที่ดีด้วยนะครับ ก็จะใช้ในเรื่องของ ความเร็วด้วยครับ
ถ้าล้มนี่ก็คือแพ้ไปเลยนะฮะ
<laughs> ก็
ก็เสียเวลา
เวลาก็ ครับผม
แล้วผมต้องทำเวลาเท่าไหร่ผมถึงจะชนะอะฮะโค้ช
ก็ ต้องจับเวลาของผมก่อน
ของโค้ชก่อน
ใช่ครับผมแล้ว
โค้ชจะต่อให้
จะต่อให้ สิบยี่สิบวิเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันครับ
<laughs> อย่าดูถูกนะคุณผู้ชมโค้ชเองเนี่ยตัวจี๊ดเลยนะเนี่ย
ด่านที่สองแข่งเลี้ยงบอลดูสิครับ อายุเขาเนี่ย ไม่ได้เป็นลดหย่อนกับความสามารถในการเลี้ยงบอลเลยนะครับดูโค้ชเฮงของเราครับ รู้ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยแต่ไม่น่าเชื่อโค้ชเฮงนี่อายุเกือบจะหกสิบแล้วเลยครับ
นี่ยากกว่าอ่านข่าวไว้เนี่ย
และโค้ชเฮงทำไปได้ ยี่สิบสี่จุดเก้าหก วินาทีครับ
ยี่สิบสี่จุดเก้าหก แต่คุณผู้ชมครับลูกนั้นไม่อยู่กับที่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ ต้อง ต้องเรียกร้องกรรมการกัน
ก็จะให้คุณแชมป์ แชมป์สามห้าวิครับ
น้อยไปป่ะเนี่ย
สี่สิบก็ได้
<laughs> ต่อให้สี่สิบ ถ้าแพ้นะ จบรายการตรงนี้เลย คือโค้ชเนี่ยเขาคงเห็นว่าไม่อยากให้ผมแพ้ทั้งสี่ด่านนะกลัวว่าผมไปเป็นพิธีกรกีฬาแล้วจะโดนคนแซวหรือว่าเวลาไปชลบุรีสเตเดียมแล้วเดี๋ยวจะมีคนแซวโค้ชบอกว่าเออก็ให้มันสูสีนี่สี่สิบ อ่ะมา สาม สอง หนึ่ง
เอาละครับเปิดโอกาสให้นายแชมป์โชว์ความสามารถ ดูการเลี้ยงบอลในซิกแซกแบบนี้นะครับอาจจะช้าไปนิดนึง speed ทั้งบ้านไม่ได้ slow ขึ้นเลยนะครับอันนี้เป็น real time นะฮะเขาเตะช้าเองครับ อย่างนี้แหละครับเกิดมาหล่อและเป็นพิธีกรงานชุกชุมด้วยนะครับ อาจจะมีโอกาสในการฝึกบอลน้อยลงมาดูซิครับว่าสามารถทำเวลาได้ใกล้เคียงกับโค้ชหรือไม่ เช็คเวลาครับ ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า วินาทีช้ากว่าโค้ชเฮงเพียงแค่สามวินาทีเท่านั้นเองครับ ภารกิจที่สองแข่งเลี้ยงบอลแชมป์ พีระพลถือว่าผ่าน
คือเลี้ยงบอลเนี่ยจุดแข็งผมคือ เลี้ยงบอล ตรงๆคือสไตล์บอลที่ที่เพื่อนร่วมทีมหรือว่าทีมโรงเรียนที่เคยเล่นก็คือแตะทะลุแล้วให้ผมใช้ speed คือผมจะชนะวันนี้โค้ชเชงอย่างเดียวคือสองอย่างคือ speed กับอายุ speed มันจะอยู่กับเราแค่ประมาณตอนอายุสิบกว่าไปจนถึงยี่สิบปลายๆพอคุณมาถึงสามสิบหรือสามสิบนิดๆเนี่ยมันต้องมี sense บอลการควบคุมบอลเพราะคุณจะไม่ได้มี speed เหมือนวัยรุ่น ผมก็เล่นสไตล์อย่างนี้ได้อีกไม่กี่ปี เป็นเครื่องเตือนใจว่าผมต้องเริ่มไปควบคุมลูกให้ดีขึ้นนะฮะเพราะว่าอนาคตก็คงจะวิ่งไม่ได้แบบนั้น
ภารกิจที่สาม
ครับโค้ช
ก็จะเป็นเรื่องของการ control แล้วก็การส่งลูก
โอ้ อา เอ้ยโอ้ย เฮ้ย